สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รุ่งอรุณบุญสายัน ประธานบริหารหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการภาครัฐค่ะ ซึ่งมุ่งเน้นที่จะสร้างและก็พัฒนานักบริหารจัดการภาครัฐมืออาชีพสมัยใหม่ อาจารย์ นักวิชาการ นักพัฒนาและผู้ประกอบการทางสังคมค่ะ ซึ่งบุคลากรที่สำคัญเหล่านี้สามารถที่จะเข้าไปทำงานในองค์การทั้งภาครัฐ เอกชน องค์การพัฒนาเอกชน วิสาหกิจชุมชน และวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ในกระบวนการเรียนรู้ของเรานะคะ การเรียนรู้ในห้องเรียนจะประกอบด้วย 4 กลุ่มวิชาหลักอันประกอบด้วย กลุ่มนโยบายและการวางแผน กลุ่มองค์กร นวัตกรรมและการจัดการ กลุ่มบริหารจัดการและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ กลุ่มบริหารจัดการการคลังและทรัพยากรค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ในรูปแบบของภาคสนามและลงไปบริการวิชาการแก่สังคม ในประเด็นสำคัญในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงการเปิดโลกทัศน์ทางวิชาการ เข้าร่วมประชุมในเวทีสัมมนาวิชาการระดับชาติและนานาชาติค่ะ มาเรียนรู้กับครอบครัวสิงห์มอดินแดงของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ